บังคับไม่ได้
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเดินได้อย่างเดียว
เฮ้ยทำไม มันเป็นภาพมุมนี้ล่ะโคตรเท่
เดินได้อย่างเดียว คืออ๋อเดินขึ้นพรมแดงอย่าบอกนะว่าแบบ
Sing from the heart.
สิ ตึกตึกอุ้ยมีเสียงหัวใจด้วย
ร้องด้วยหัวใจ วันนี้ทำอะไร
เต้นด้วยหัวใจหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ไม่รู้
เออเหรอ อันเหรอ
<laughs> เดินเอาเดินเดิน
อ๋อเป็นเด็กไฟไง
Oh,
มาเปิดไฟเฉย
this is gonna be special.
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โค้ชท่านใดจะหันมานะ
เดิน เสียงร้องหรือเสียงเพี้ยนครับ
<laughs> พรุ่งนี้เราไป ช่วยมัน
Hi, guys.
การทักทายเล็กน้อย
Come on, May. You can do this. I believe in you. Come on.
ห้องใต้บันได เอาจริงๆเป็นเราไม่กล้าขึ้นมานะ
หลอนไหมล่ะข้างบนมีเสียงอะไรก็ไม่รู้
เออเราขี้กลัว อันนี้คือพวกเราอยู่ในไอ้นี่ถูกไหม
อ่าใช่ เอาละเป็นล่างแล้วใช่ไหม
I found your favorite song. You can listen to it when you feel better.
I love you, Mum.
ลืมหน้าไปแล้วนะเอาจริงๆเฮ้ย
You can do this, May. I know you can.
<laughs> มีความฉากซึ้งเล็กน้อย
เออ น้ำตาจะไหลแล้วนะ ประเด็นอีพวกข้างล่างคือรอเต้นอยู่
จังหวะเพลงไม่น่าเต้นอ่ะ
<laughs>
ความ happy ending
มีความเป็นทิงเกอร์เบลเหรอ
That was beautiful, May.
Thank you.
E
นะ
E คือโฮ อะกดอะไรไม่ได้อะ
อ๋อทำไมอ่ะ อ๋อไม่กดค้างไว้
เหรอ เฮ้ย
เห็นไหม happy ending
นี่มันคือชีวิตที่เป็นตุ๊กตา
พอจุ๊บแล้วก็คืนร่าง นั่น
Beauty and the Beast ชัด
ถนอมยอม นี่ยังต้องกดค้างวะ พอจะได้ ให้เราก็กดค้างไว้เลย
<laughs> ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
การผจญภัยที่ยาวนาน
โอ้โห เฮ้ย
Ay, míralos. Oh, look at them. So beautiful. Oh, love heals all. Adios.
อืมรักเยียวยาทุกสิ่งดิ
รักษาทุกอย่าง อ๋อต้องแปลแบบนั้นด้วยใช่ไหม
ไม่รู้วะ
ตามนั้นกลับมาแล้ว
Rose! Cody!
May!
It worked!
Yeah, we're back.
Where's Rose?
I don't know.
Rose?
อีตัวแสบ ฉันจำแกได้
Hey.
What?
A letter.
Dear Mum and Dad, I'm sorry that I did this to you. I know how to make everything good again.
เฮ้ยน้อง หนีออกจากบ้าน
All you have to do is stop fighting. I know I'm not a perfect daughter.
Wait, what?
I'm sorry I don't like brush my teeth. I'm sorry I read books after bedtime. I'm sorry I don't put my toys where they should be.
ดราม่า เฉย
I know it's my fault you want to divorce.
She's blaming herself.
She thinks it's her fault.
พ่อแม่จะเลิก
I leave you alone so you can become friends again.
พ่อแม่จะเลิก กันลูกหนีออกจากบ้านเฉย
You should be friends.
มันคิดว่ามัน
I love you, Mum.
เป็นสาเหตุ
เป็นคน
I love you, Dad.
ใช่ใช่
P.S. I have my pocket money to buy a bus ticket. Don't worry, I packed a sandwich and a lollipop.
Oh no.
Rose.
มีหมายเหตุให้ด้วย ก็หนูรอพ่อกับแม่ตื่นตั้งนานแล้วอ่ะ
Sweetie!
Oh, I'm so sorry.
Don't worry about me. You can go home.
No. Rose, honey, it's not your fault that we've been fighting.
It isn't.
No, Rose. It was never your fault.
Okay.
เธอไม่ใช่ผิดเธอเลย
So, does that mean you can become friends again?
Honey, listen, whatever happens, your mom, me, we will always be there for you.
อืม อะไรจะเกิดขึ้น
And we'll always love you.
เราจะรัก
Always.
อืม
เราจะรักเธอนะโรส ฟังกันเถอะ
Okay.
เสียงเด็กมันดูไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเนาะ มิสเตอร์ฮาคิม
ด็อกเตอร์ไม่ใช่มิสเตอร์
เออ
Where did you find this?
I found it at school, in a trash can.
<laughs> Well, I'm glad you did.
Sometimes you can find real treasures in the trash.
Come on. Let's go home.
โรสงงงงงงงเล็กน้อย
Okay, so Rose, if your mom had to fight an aggressive squirrel double her size, who do you think would win?
Mum, of course.
You're right. And that's why I like to hang out.
Cody, I used to think you were completely irrational. But I have to say, you make more sense now.
เฮ้ย จบเฉยเฮ้ย
Happy Ending การผจญภัยที่แสนยาวนาน
ยาวนานมาก
คุ้มมากสำหรับเกมนี้สุดดีมากดีมากจริงไม่เบื่อยันฉากจบเลยอะ
ใช่ใช่ก็เรียกว่าได้เรียกได้ว่ามันมีอะไรที่หลากหลายอะเนาะ
คือมัน ยัง แทบจะไม่ซ้ำเดิมเลยอะดีมาก
นาฬิกาคูค
DLC สักหน่อูยไหม
ฮะ
ไม่น่าจะออก DLC นะดูทรงก็คงต้องรอเกมใหม่ค่ายนี้
อืม
รู้สึกว่าเขาจะพัฒนาเฉพาะแนว
อันนี้
co-op อะที่ต้องเล่นเพื่อน
เฮ้ยน้องน้องน้อง
โดยเฉพาะจอยนี่หว่าเมื่อกี้
อีจอย <laughs> แต่เอาจริงๆนะถ้าเราต้องอยู่บ้านแบบนี้เป็นเราเราก็เบื่อนะ ไม่มีคอม
ทำไม นะฮะ ไม่ใช่มั้งยังเด็กอยู่ ก็
ถ้าเป็นเธอเธอจะทำอะไรอ่ะอยู่กลางป่ากลางเขาอย่างเงี้ย
นั่นไงเขามีเครื่องดนตรีให้เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
เหรอเด็กกิจกรรมเหรอ โอ
เรียบร้อย
้ แยกย้าย สวัสดีค่ะ ชื่อปอหรือว่าปอปอนะคะ ตอนนี้ปอก็จะมาบอกว่าปอเล่น It Takes Two จบแล้วนะคะ ถามว่าทำไมแต่ละคลิปปอถึงได้ไม่มีการแนะนำตัวเกมเลย ต้องบอกว่าตัวเกมมันเป็นแบบ Co-op Community นะคะ ทุกครั้งที่เปิดคลิปขึ้นมาปุ๊บ ปอกับเพื่อนก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย โดยไม่มีการเกริ่นนำใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวปอจะมาพูดความรู้สึกโดยรวมของการได้เล่นเกมเนื้อเรื่องเกมนี้แล้วกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเกมเนื้อเรื่องเกมแรกเลยนะคะ ที่ปอเล่นจบ <laughs> เพราะปกติถ้าเกิดเกมเนื้อเรื่องมาบางที ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็จะมี1คือถูกทิ้งไว้กลางทางนะคะ กับ2มัน ยากเกินไปสำหรับเราใช่ไหม เพราะว่าบางทีเกมเนื้อเรื่องมาอาศัยการไขปริศนาและเราไม่ใช่เป็นคนซอกแซกอะไรขนาดนั้นใช่ไหม คือปกติก็คือแบบปอจะเป็นแนวแบบว่าวิ่ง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 ไปให้ถึงเป้าหมายเลย โดยที่ว่าไม่สนใจข้างทาง เอาจริงๆในเกมเนี้ยปอก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนขาดความรอบคอบและขาดความช่างสังเกตก็ว่าได้ แต่ว่าต้องบอกว่า It Takes Two ไม่ทำให้ปอรู้สึกแบบนั้นเลย ครั้งแรกที่ปอได้เข้าเล่นใน part ที่1นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เป็นการแนะนำของเพื่อนปอที่เพื่อนปอเขาแนะนำมาอีกทีนึงเนาะ เสียงเพลงดังไปไหมเนี่ย เสียงเพลงนี้เป็นเพลงของ End Credit ของเกมนี้นะคะ ก็คือเป็นเพลงบรรเลง มันเป็นส่วนหนึ่งใน skill ของตัวผู้หญิงด้วยนะ คือใช้เสียงในการสร้างพลังทำลาย อุ้ยปอชอบมากเลยอะเอาจริงๆนะ เป็นพลังพิเศษในเกมที่ปอชอบที่สุดนะคะ ด้วยความที่ว่ามันเพราะอะเนาะ โอเค มาต่อถึงไหนแล้วเนี่ย ก็คือพอเพื่อนแนะนำมาใช่ไหมคะ ตอนแรกปอก็ไม่ได้อะไร ก็คือโอเค ไม่เป็นไรเล่นกับเพื่อนแล้วกัน แต่ทีนี้พอเล่น part แรกปุ๊บ ปอรู้สึกว่าเฮ้ย ปออยากเล่นต่อให้มันจบ อะจริงๆนะ มันติดที่เพื่อนปอทำงาน คือตัวปอก็ทำงานแหละว่า แต่ว่าช่วงนี้ปอ work from home เนี่ยค่ะ ปอก็เลยมีเวลาค่อนข้างจะมีเวลานิดนึงต่างกับเพื่อนที่ว่าเขา ต้องทำงาน ปอก็เลยต้องนั่งรอเพื่อน เพราะฉะนั้นการที่ว่าเราดำเนินมาถึง 16 part เนี่ย ใช้เวลาประมาณนะคะ น่าจะประมาณครึ่งเดือน ถ้าปอจำไม่ผิดเนาะ ประมาณครึ่งเดือน เกือบเดือนอะประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าต้องรอเพื่อน เรียกได้ว่าเอาจริงๆคือมันสนุกมาก เพราะว่าในเกมอะมันไม่ได้แค่ว่าเราจะต้องแบบหาไขปริศนาผ่านด่านไปเรื่อยๆ แต่ว่าแต่ละ part มันจะมีพลังมาให้เรา มันจะมีความแปลกใหม่มาให้กับเราอย่างอันแรกอะ ตัวผู้หญิงจะเป็นค้อน ส่วนตัวผู้ชายจะสามารถล่อนตะปูได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกหนึ่งความน่าสนใจก็คือปอรู้สึกว่ามันจะยัดความเป็นมาเวลเข้ามา อย่างเช่นการเรียกตะปูคืนของตัวผู้ชายในตอนแรกๆ ถ้าใคร ใครคิดภาพไม่ออกสามารถย้อนดูคลิปปอได้ที่ Channel นะคะ ก็คือมันจะแบบว่าผิวปากเพื่อเรียกตะปูกลับมา ถ้าหลายๆคนสังเกตหรือว่าเป็นแฟนมาเวลนะคะ จะรู้สึกว่ามันความรู้สึกมันเหมือนการที่ว่าทอเรียกค้อนกลับมาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของการนำโล่ของกัปตันอเมริกาที่อยู่ใน part หลังๆเลยนะคะ รวมไปถึงการที่ว่าสามารถขยายร่างให้กลายเป็น The Hulk ได้ หรือว่าจะย่อลงมาตัวเล็กเท่า Ant-Man ก็ได้นะคะสำหรับตัวผู้ชาย แล้วก็ยังมีล่าสุดก็เลยก็คือใน part ที่ 15 นะคะ ก็ จะมีความเป็นไอรอนแมนเข้ามาผสมด้วย ซึ่งอันนี้มันเขาเอามา mix จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกเราได้อย่างนั้น อันนั้นคือปอคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของเกม และเสน่ห์ของเกมอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีรูปแบบการเล่นนะคะ มันไม่ใช่แค่เป็น 3D Open World อย่างเดียว แต่ว่าบางทีมันยังมีความเป็น 2D ด้วย ความเป็น 2D คืออะไร คือการเดิน ถ้าเกิดใครคิดภาพไม่ออกให้คิดถึงเมเปิลนะคะ มันจะเป็นการเดินไม่ได้แบบว่าเดินอย่างอิสระ มันจะมีแค่ซ้ายขวากระโดดขึ้นลง อันนั้นคือ 2D นะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของมุมมองนะคะ บางทีเราฉากเราสู้กับบอส มันไม่ได้ว่าแค่เราจะต้องเผชิญหน้ากับเขาอย่างเดียว แต่ว่ามันยังมีรวมถึงมุมมองจากด้านบนที่จะต้องหลบ นู่นหลบที่จากด้านบน หรือว่ามีการต้องทำตามเงื่อนไขก่อนถึงจะเข้าบอสได้ก็เรียกได้ว่าเป็นความสนุกและเป็นสีสันของเกมที่ปอชอบมาก คือปอจะเป็นคนที่ชอบความแปลกใหม่นะคะ ก็คือ มันไม่จำเจอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับใครที่ถามว่าถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนเกมนี้ปอจะให้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดคะแนนเต็ม 10 ก็เอาไปเลย 10 เลยแล้วกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเอาใจปอไปเต็มๆเลย แต่ถามว่าระหว่างที่ปอเล่นมีอุปสรรคอะไรไหม ก็ต้องบอกว่าอุปสรรคมันก็อยู่ที่ปอเองนะคะ ด้วยความที่ว่าปอเป็นคนอยู่หอ คือปอไม่รู้ว่าปัญหาหออื่นจะเจอแบบปอไหมนะคะ แต่ปัญหาหอปอก็คือ Wi-Fi ที่เขาให้มาหรือว่าเขาขายปอเนี่ย มันไม่ดี พอที่จะให้เล่นเกม คือไม่ใช่แค่เกมนี้นะคะ หมายถึงเกมอื่นๆด้วย มันไม่ดีพอให้ปอเล่นเกม และทีนี้เขาไม่อนุญาตให้ปอดำเนินการติดตั้งสายเน็ตภายในหอพักใช่ไหมคะ ก็สิ่งที่ปอทำได้ก็คือมีอยู่ 3 ทางเลือกก็คือ 1 การแชร์เน็ตผ่านสาย USB นะคะ ซึ่งปอก็ลองแล้วใน part แรกๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าปอแทบจะบ่น lag ทุกๆ 10 นาทีเลยนะคะ แล้วก็มีอาการหัวเสียหัวร้อน คือปอจะเป็นคนที่เล่นเกมและจะไม่มีอาการหัวร้อนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่คุมสติได้พอสมควรเลยในการเล่นเกม แต่ไอ้เน็ตนี่แหละค่ะที่ทำให้ปอเกรี้ยวกราดนะคะ แต่ว่า 2 นะคะ ก็คือการ แชร์เราแชร์ hotspot นะคะ จากโทรศัพท์เข้าสู่คอม ก็คือให้เสียบ เสียบตัวรับ Wi-Fi ที่ PC ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้มันหยิบ Hotspot จากมือถือปอไป ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยปอรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเสถียรกว่าการแชร์ผ่านสาย USB ซึ่งปอก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอาการ lag อยู่ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ปอใช้อยู่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าได้ผลดีที่สุดแต่ไม่ 100% ปอให้สักประมาณ 70% แล้วกัน นั่นก็คือการซื้อเราเตอร์มาใหม่นะคะ ก็พอทำการติดตั้งเรียบร้อยมันก็ยังมี lag อยู่บ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันน้อยกว่าการที่หยิบ hotspot หรือว่าการแชร์ผ่านสาย USB เนาะ มันก็เลยทำให้คลิปที่ปอถ่ายทอดออกไปเนี่ยบางจุดมันจะมีส่วนที่ปออารมณ์เสียเพราะว่ามัน lag นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละว่าคือพอมัน lag ปุ๊บมันไม่ได้มีผลเสียแค่ตัวเรานะคะ มันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมร่วมชะตากรรมของเราลำบากด้วย อันนี้ก็สำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเน็ตไม่เสถียรก็อาจจะทำให้มีการหัวเสียหรือว่าหัวร้อนได้ ปอก็อยากให้ระวังตรงนี้นิดนึง แต่ก็ เชื่อเถอะว่ามันสนุกจริงๆ เพราะว่าถึงปอจะแหลกยังไงปอก็ฝืนเล่นจนจบ <laughs> ก็จริงๆก็เป็นเกมเนื้อเรื่องที่สนุกมากเลยนะคะสำหรับปอก็คือปอก็ เอาใจไปเลยแน่ mini heart 1ดวงนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการเล่นก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเกม Steam นะคะ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ปอก็ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบลดราคาหรือเปล่าเนาะและใครที่ชอบก็ที่ชื่นชอบก็สามารถไปติดตามทางเพจ Official ของเขาได้ ส่วนทางปอนะคะสำหรับใครที่ต้องการรับชมคลิปย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวปอก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้านะคะ ว่าปอจะทำการรีวิวเกมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ